อันนี้เกียร์ low เกียร์ high
ออกจากพื้นที่
เนี่ยเดินหน้าถอยหลัง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ดึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้สวิตช์
สวิตช์ปิดเปิด
เปิดปิด on off
โชค
โช้คน้ำมันสตาร์ทติดแล้วดันกลับ
ดึงดึงสตาร์ทด้วยมือ อ๋อปิด on เปิด
ดูแลรักษาไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ มันเป็นระบบ เครื่องสี่จังหวะเบนซิน roller ก็เป็น boost น้ำมัน ไม่ได้อัดจระบี รุ่นนี้ เอาลองสตาร์ทดู
off ปิด on เปิดนะ
เอาไป เอา
เป็นเลยอ่ะ
ลองดึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดู อ่าระบบใช้งานได้หมด ถอยหลังมา เอาเดินหน้าโลเดินหน้าโล เอาโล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  อ่า อันนี้ระบบโล
เอาระบบ
เอาไฮไป ไฮ